สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ได้มีเพื่อนใน Facebook นะครับ ได้ นำพระมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็ได้มีการตกลงซื้อขายกันนะครับ ก็ผมเพิ่งแกะพระออกมานะครับ ผู้รับก็คือผู้ jirat นะครับ รุ่นนี้นะครับผม เพิ่งเช่ามานะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ที่ใส่กล่องมาให้อย่างดีเลยนะครับ กลัวว่าพระจะชำรุดนะครับ องค์นี้นะครับผมได้เช่าสมเด็จปรกโพธิ์หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ปี 21นะครับ เป็นพิมพ์พระคะแนนนะครับ หลังยันตื้นนะครับ ก็ เป็นเนื้อเกสรนะครับ พระองค์นี้นะครับที่ผมดูใน ภาพที่ส่งมาให้ผมดูเนี่ยเป็นพระที่สวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าจะสวยเหมือนที่ผมเห็นในรูปหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าจะห่อมาอย่างดีเลยนะครับ โอเคครับ ก็เป็นพระที่ ตรงปกนะครับ ครับตอนนี้นะครับท่านใดที่มีหลวงปู่โต๊ะนะครับ ผมก็จะรับเช่าหมดเลยนะครับ ก็สามารถส่งพระมาให้ผมดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดตาหรือว่าสมเด็จนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์นี้สวยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ องค์นี้แท้1,000,000%ครับ แท้1,000,000%นะครับ ก็ ส่งพระมาให้ดูได้นะครับ ทาง inbox ก็ได้นะครับ หรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าพระ สวยๆ ถ้าผมพิจารณาแล้วชอบนะครับ ผมก็จะเช่านะครับ ครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ